ครั้งแรก
บ่ร้อยแล้วส่งมาบัดอะไรเลย
ครับ
เราพิมพ์ภาษาอังกฤษ
สวัสดีนะครับพี่ลอยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สบายดี
สนับสนุนกลุ่มปิดมาได้เด้อนะครับพ่อพี่น้องนะครับ
แปลบ่เป็นได้สบัดนี้
ตอนนี้ยอดยังอยู่ที่ 49 ใบอยู่นะครับ สนับสนุนฝากสนับสนุนกันมาเยอะๆนะครับ
พอมีหน้าดำหน้าแดงแล้วพอมี มันลบออก อันไหนเพื่อน
ฮะ
หน้าดำหน้าแดงแล้ว
<laughs>
โอ้ยนะ
เอ๊ะ
เขาบอกยัง
นักเรียนยังหล่ะจะชิม
โอ้อ่านแบบเก่ง
แมนครับ EP นี้นะครับ มีสคริปต์เพลงคู่นะครับ
ผู้ชายเป็นก่อนเนาะ ของพี่ทำนาทำนาปลูกข้าวทุก
ยังบ่พิมพ์
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือเพื่อซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ว่าคิวพินอยู่สมุทรสาคร
ที่มาเจอคนงามคนงามมาเที่ยวดาวคะนอง
นับว่าเป็นของน้อง มาพบที่พักน้องก่อน
อยากไปอยู่จังที่สมุทรสาคร
อย่ามาว่างวอนพูดมากกว่าไม่ งา
พี่ทำนาปลูกข้าว รักน้องสาวแก้มเรือ
น้องก็ทำนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอ ไปขอ จะว่าอย่างไร
น้องหยก
น้องสุดแสนดีใจ หากที่ไปขอน้อง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาว
กินเกลือ
คืนเนอ
แต่รักน้องจริงอย่าทิ้งน้องกินเกลือ
สงสารพามีเด้โอ้ยพ่อก็ได้
ตำนาน
ตำนาน
เกิดขึ้นแท้
บ้าน
มันบ่ได้
เอา เพลงใหม่
รักน้องสาวแก้มเธอ
น้องก็ทำนาเกลือ
หนุ่มนาข้าวไม่ทอดทิ้ง ถ้าพี่จะไปขอไปขอพ่อจะว่า
ขออนุญาตอยู่บ่จ้ะ
ได้
ถ้าพี่ไปขอน้องจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง
ๆถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งสาวสักคืนนะ
จักปีว่าผ่านมาวะ6 ปี
มันหลายปีแล้ว
ปีอะ
ขอบคุณครับนะครับ
ค่ะ
ฝากสนับสนุนกลุ่มปิดเด้อครับ
มันเขียนผิดแม่นบอกเอาเขียนแบบคล้ายๆ
บอมัน LD
มายกที่บัน
ยกที่สี่นะครับ ยกที่สี่ผู้ใดที่สนับสนุนบัตรกลุ่มปิดนะครับ แจ้งความประสงค์มาได้เลยนะครับ
ขอบคุณหลายๆ
ตอนนี้ยอด
เราเขียนบ่ถือเราต้อง double O
ตอนหา
ยอดยังอยู่ที่ 49 ใบนะครับฝากผู้ใดพ่อแม่พี่น้องนะครับ สนับสนุนกลุ่มปิดมาเด้อจองบัตรจองปีมาได้นะครับ
โอ้ย
LD มันเป็นสลัดอย่างเจ้า
ท่านบรรจงกับพี่ปิม
เพ่งมากินผม
เออกระบอกเดี๋ยวยกของ